สวัสดีครับ ได้เวลารับชมข่าวกับทีมข่าว Hitnews โดยกระผมสุพนันท์ฤทธิ์มนตรีครับ ที่บริษัท New High Tech Cable Television จำกัดนะครับหนึ่งในผู้ให้บริการด้านเคเบิลทีวีในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดนนทบุรี วันนี้นะครับก็ได้มีการจัดการทำบุญเลี้ยงพระนะครับเนื่องในโอกาสครบรอบ หก เดือนของการเปิดกิจการนะครับเพื่อให้เป็นสิริมงคล และให้นำไปสู่การพัฒนาต่อไปครับ ที่บริษัท New High Tech Cable Television จำกัดซอยแจ้งวัฒนะ สิบสี่ ได้มีการจัดทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในโอกาสครบรอบ หก เดือนของการก่อตั้ง โดยมีนายเกษมอินแก้ว นายกสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทย เดินทางมาร่วมงาน ซึ่งบริษัท New High Tech Cable Television เป็นบริษัทที่ให้บริการเคเบิลทีวี เก้าสิบ ช่อง ด้วยระบบไฟเบอร์ออปติก เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ต่อประชาชนที่ต้องการรับชมช่องรายการที่หลากหลายทั้งในและต่างประเทศ โดยมีโครงข่ายรับสัญญาณจากบริษัท High Tech Cable Television ถนนโชคชัย สี่ ทั้งนี้นางสาวรัตนาอินแก้ว ผู้จัดการทั่วไปบริษัท New High Tech Cable Television จำกัดกล่าวว่า ปัจจุบันพื้นที่ให้บริการได้ครอบคลุมไปยังถนนพหลโยธิน ถนนงามวงวาน ถนนเรียบคลองประปา ถนนแจ้งวัฒนะ และถนนสุขาประชาสรรค์แล้ว และล่าสุดได้ขยายเส้นทางให้บริการไปยังถนนดวงมณี ข้างกระทรวงสาธารณสุข และถนนช่างอากาศ เพื่อให้บริการลูกค้าได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ส่วนแผนงานในอนาคต นางสาวรัตนากล่าวว่า ทางบริษัทมีแนวทางที่จะขยายเส้นทางให้บริการต่อไป เพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครโซนเหนือและนนทบุรี อีกทั้งยังเน้นไปในเรื่องของเทคโนโลยีที่จะพัฒนาคุณภาพสัญญาณ ให้มีความคมชัดทั้งภาพและเสียงมากยิ่งขึ้น รวมถึงการนำเอาระบบอินเทอร์เน็ตเคเบิลมาให้บริการสมาชิก เพื่อความสะดวกสบายในการรับบริการอย่างครบวงจร ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการเสร็จภายในปีนี้
เบื้องต้นเราจะพัฒนาเรื่องของคุณภาพสัญญาณ งานบริการแล้วก็ช่องรายการต่างๆสิ่งที่จะพัฒนาควบคู่กับการการขยายพื้นที่ให้บริการก็คือหนึ่งเลยเนี่ย เราจะเน้นในเรื่องของเทคโนโลยีเราอาจจะปรับในเรื่องของการมีดิจิตอลแล้วก็เคเบิลอินเทอร์เน็ตเข้ามาซึ่งคาดว่าจะเป็นรูปเป็นร่างในปีห้าสี่นี้นะคะแล้วก็ส่วนพื้นที่ให้บริการเนี่ยจะขยายเพิ่มเติมจากพื้นที่เก่าออกไปเรื่อยๆ